นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอแมนซิตี้นิวคาสเซิลเนี่ยดวลจุดโทษชนะบอลหมัดแต่ต้องเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมานะครับ ดังนั้นตัวหลักโจลิงตอนมูโนกิมาไลโตนาลีวิซ่าบานกอร์ดอนวอเตอร์มาเดอร์นะครับเป็นตัวเลือกในแนวรุกในขณะที่ซิตี้ เปิดบ้านถล่มเอ็กเซเตอร์มา สิบหนึ่ง เลยครับ โอ้โห เป๊ปโหดมากนะครับ ทีนี้ตัวที่ได้พักนูเนส นิโก้ ฟิลโฟเดนพวกนี้พี่เอกมองว่าจะกลับมาเป็นตัวจริงหมดนะครับ ที่เหลือนี่อองตวนเซเมนโยก็ยิงประตูได้เลยในเกมแรกและยันแชกีก็ยังอยู่เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เบร์นาโดซินวาพวกนี้ครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วหนึ่งนัดในเกมลีกเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขายังมอง ซิตี้บุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับน่าสนใจครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆแต่อย่าลืมว่าลาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมาเมื่อคืนวันเสาร์นะครับพี่เหยียดมองว่าตรงนี้ มันจะเร่งขึ้นหรือเปล่าในขณะที่ซิตี้เนี่ยพักผู้เล่นกว่าครึ่งทีมเหมือนกันแล้วก็แถมได้องตวนเซเมนโยมาอีกนะครับพี่เหยียดดูแล้วยังชอบไปที่แมนซิตี้เลยครับพี่เหยียดมองว่าแย่สุดคือเสมอนะครับแต่ถ้าจะมีทีมชนะจะเป็นซิตี้ครับ